สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นักลงทุนทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Dividend Play ลงทุนหุ้นสหรัฐนะคะสำหรับเพื่อนๆ ที่กำลังมองหา ETF ที่สามารถสร้าง PassiveIncome หรือกระแสเงินสดให้เราได้แบบสม่ำเสมอทุกเดือน โดยที่ยังคงลงทุนในหุ้นคุณภาพสูง และมีโอกาสให้เงินต้นเติบโตได้ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เปรียบเทียบ ETF ปันผลคุณภาพ สอง สไตล์ ที่กำลังเป็นที่สนใจค่ะ นั่นก็คือ DIVO และ IDVO จากค่าย Amplify ค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันว่า ระหว่างการลงทุนแบบสมดุลในตลาดสหรัฐ กับการกระจายความเสี่ยงไปทั่วโลก แบบไหนจะน่าสนใจกว่ากัน และเหมาะกับพอร์ตการลงทุนแบบไหนกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูรายละเอียดกัน ขอแจ้งให้ทราบก่อนว่า วิดีโอนี้จัดทำเพื่อแบ่งปันข้อมูลและความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้เป็นคำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลและตัดสินใจด้วยตนเองก่อนลงทุนเสมอนะคะ
มาเริ่มกันที่ DIVO หรือชื่อเต็มคือ Amplify C W P Enhanced Dividend Income E T F DIVO เป็นกองทุน ETF แบบ Active ที่จัดตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก บริหารโดย Amplify Investments ค่ะ หัวใจหลักของเขาคือการคัดเลือกหุ้น Blue Chip คุณภาพสูง ประมาณ ยี่สิบห้า ตัวในสหรัฐ แล้วใช้กลยุทธ์ Tactical Cover Call หรือการขาย Call Option เป็นครั้งคราว เพื่อสร้างรายได้เสริมค่ะ เป้าหมายของเขาชัดเจนมากคือเพื่อสร้างรายได้รายเดือน และในขณะเดียวกันก็ยังเปิดโอกาสให้มูลค่าเงินต้น สามารถเติบโตขึ้นได้ ซึ่งทำให้เขาเป็นที่ชื่นชอบของนักลงทุนสายสมดุลค่ะ โดยจะจ่ายปันผลประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี จากทั้งปันผลหุ้นและ Options Premium และมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ต่อปีค่ะ แล้ว DIVO ไปหาหุ้น Blue Chip ดีๆ มาได้อย่างไร เขามีกระบวนการคัดเลือกที่เป็นระบบถึง สี่ ขั้นตอนเลยค่ะ หนึ่ง คือ ค้นหาหุ้นปันผลเติบโต หรือ Dividend Growers คือคัดเฉพาะหุ้นคุณภาพสูงขนาดใหญ่ที่มีประวัติจ่ายปันผลและกำไรเติบโตสม่ำเสมอ สอง คือ จัดสรรตามอุตสาหกรรม หรือ Sector Allocation คือลงทุนครบทั้ง สิบ กลุ่มอุตสาหกรรม แต่จะเพิ่มหรือลดน้ำหนักใน sector ที่มีโอกาสโดดเด่นเป็นพิเศษ สาม คือ คัดเลือกหุ้นรายตัวที่ดีที่สุด หรือ Security Selection ให้เหลือเพียง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า หุ้นชั้นนำจากการวิเคราะห์เชิงลึก และ สี่ คือ สร้างรายได้เสริม หรือ Tactical Cover Call Writing โดยการขาย Call Option เป็นครั้งคราวบนหุ้นรายตัว เพื่อเพิ่มรายได้ และช่วยลดความเสี่ยงขาลงค่ะ จะเห็นว่า Top สิบ Holdings ของเขาก็จะมีแต่บริษัทที่เราคุ้นเคยกันดี เช่น Caterpillar Apple และ Microsoft ค่ะ
ทีนี้เรามาดูอีก ETF ใช้ปรัชญาเดียวกัน แต่ไปลุยตลาดโลกกันบ้างค่ะ กับ IDVO หรือชื่อเต็มคือ Amplify ซี ดับเบิลยู พี International Enhanced Dividend Income ETF IDVO เป็นกองทุนที่จัดตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยใช้กลยุทธ์เดียวกันกับ DIVO ทุกประการเลยค่ะ แต่เปลี่ยนสนามเด็กเล่นจากการคัดเลือกหุ้นในสหรัฐ มาเป็นการคัดเลือกหุ้นคุณภาพสูงประมาณ สี่สิบเก้า ตัวจากทั่วโลกนอกสหรัฐค่ะ เป้าหมายของเขาจึงเป็นการสร้างรายได้รายเดือนจากตลาดต่างประเทศ และช่วยลดความผันผวนของพอร์ตโดยรวมค่ะ โดยจะจ่ายปันผลประมาณ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งสูงกว่า DIVO เล็กน้อย และมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ต่อปีค่ะ กระบวนการลงทุนของ IDVO ก็จะเหมือนกับ DIVO เลยค่ะ คือมี สี่ ขั้นตอนเหมือนกัน ตั้งแต่การค้นหาหุ้นปันผลเติบโต การจัดสรรตามภูมิภาคและอุตสาหกรรม การคัดเลือกหุ้นรายตัว ไปจนถึงการสร้างรายได้เสริมด้วย Tactical Cover Call แต่ที่แตกต่างคือ Top สิบ Holdings ที่เป็นบริษัทชั้นนำจากทั่วโลก เช่น Alibaba จากจีน SAP จากเยอรมนี หรือ ที เอส เอ็ม จากไต้หวัน และยังมีการกระจายการลงทุนไปในหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งช่วยลดการพึ่งพาเศรษฐกิจสหรัฐเพียงอย่างเดียวได้เป็นอย่างดีค่ะ
เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูผลตอบแทนเปรียบเทียบกันบ้าง โดยเราจะใช้ S C H D ซึ่งเป็นราชาแห่งหุ้นปันผลคุณภาพเป็น benchmark นะคะ กราฟนี้คือ price change หรือราคาของตัว ETF เองล้วนๆนะคะ ยังไม่ได้รวมเงินปันผลเข้าไป จะเห็นภาพที่น่าสนใจมากค่ะ ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า จนถึง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบห้า IDVO เส้นสีส้ม ทำผลงานด้านราคาได้ดีที่สุด บวกไปถึงบวก ยี่สิบสี่จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ตามมาด้วย DIVO เส้นสีน้ำเงิน ที่บวก เก้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ S C H D เส้นสีม่วง ราคาแทบจะไม่ขยับเลยที่บวก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่พอเราเอาน้องปันผลมารวมด้วย ภาพก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ แต่พอมาดูที่กราฟ Total Return หรือผลตอบแทนรวมค่ะ IDVO เส้นสีส้ม ยังคงเป็นผู้ชนะขาดลอยที่บวก ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตามมาด้วย DIVO เส้นสีน้ำเงินที่บวก สิบสามจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์และ S C H D เส้นสีม่วงที่บวก หนึ่งจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ผลลัพธ์นี้แสดงให้เห็นว่า ในปีนี้ตลาดหุ้นนอกสหรัฐอาจจะทำผลงานได้ร้อนแรงกว่า และการบริหารแบบ Active ของ DIVO ก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่าการลงทุนของ S C H D ค่ะ
แล้วถ้ามองในภาพที่ยาวขึ้นอีกหน่อย ตั้งแต่ IDVO จัดตั้งขึ้นมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสองล่ะคะ ภาพก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ IDVO ยังคงเป็นผู้นำด้วยผลตอบแทนรวมสูงสุดที่บวก เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ทิ้งห่าง DIVO ที่บวก สี่สิบแปดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์และ SCHD ที่บวก ยี่สิบห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์อยู่พอสมควรเลยค่ะ และเพื่อให้ยุติธรรมกับ SCHD มากขึ้น เรามาดูผลตอบแทนรวมตั้งแต่ DIVO จัดตั้งเมื่อปี สองพันสิบหก กันบ้างค่ะ กราฟนี้จะเห็นภาพที่น่าสนใจมากค่ะ ในระยะยาวทั้ง DIVO เส้นสีน้ำเงิน และ SCHD เส้นสีส้มทำผลงานได้ดีและใกล้เคียงกันมาก โดยที่ DIVO สามารถทำผลตอบแทนรวมไปได้บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์เฉือนชนะ SCHD ที่ทำได้ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ไปได้เล็กน้อยค่ะ นี่คือบทพิสูจน์นะคะว่ากลยุทธ์แบบ Active ของ DIVO ก็สามารถสร้างผลตอบแทนที่แข็งแกร่งในระยะยาวได้จริง ๆ ค่ะ
มาดูที่หัวใจหลักของกองทุนเหล่านี้กันค่ะ ข้อมูลเงินปันผล ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบห้า จากตารางจะเห็นว่าทั้ง DIVO และ IDVO จ่ายปันผลเป็นรายเดือน Monthly นะคะ ในขณะที่ SCHD จะจ่ายเป็นรายไตรมาส Quarterly ค่ะ ถ้าดูที่ Dividend Yield ของ IDVO จะให้ yield สูงที่สุดที่ ห้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ตามมาด้วย DIVO ที่ สี่จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์และ SCHD ที่ สามจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ กราฟด้านล่างแสดงให้เห็นถึงประวัติการจ่ายปันผลที่สม่ำเสมอของ DIVO และ IDVO ซึ่งเป็นจุดแข็งที่สำคัญมากค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้เห็นข้อมูลเปรียบเทียบกันไปแล้ว เรามาสรุปข้อดีและข้อควรระวังของ DIVO และ IDVO กันแบบชัดๆ อีกครั้งนะคะ มาเริ่มกันที่ฝั่งข้อดีกันก่อนค่ะ การสร้างรายได้ ทั้ง DIVO และ IDVO มีจุดแข็งร่วมกันคือ การจ่ายปันผลรายเดือนที่สูงค่ะ โดยสามารถสร้างรายได้ที่สม่ำเสมอ ในระดับประมาณ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี จากการผสมผสานระหว่างปันผลของหุ้นคุณภาพ กับค่าพรีเมียมจาก Options ค่ะ การเติบโตของมูลค่า ทั้งสองกองทุนยังมีโอกาสให้เงินต้นเติบโตได้นะคะ ซึ่งเป็นจุดที่แตกต่างจาก Coverage Call E T F ทั่วไป เพราะกลยุทธ์ Tactical Options ของเขาถูกออกแบบมาให้ยังมีส่วนร่วมกับการเติบโตของตลาดได้ดีค่ะ และอื่นๆก็คือ ข้อดีที่แตกต่างของ DIVO คือการลดความผันผวนของพอร์ตได้ดีกว่าการถือหุ้นตรง ในขณะที่ข้อดีของ IDVO คือการกระจายพอร์ตไปต่างประเทศ ซึ่งช่วยลดการกระจุกตัวในตลาดสหรัฐ และสร้างแหล่งรายได้ที่ไม่สัมพันธ์กันค่ะ ทีนี้มาดูฝั่งข้อควรระวังกันบ้าง ซึ่งสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ข้อจำกัด ทั้งสองกองทุนยังคงจำกัด upside นะคะ หมายความว่าในวันที่ตลาดพุ่งขึ้นแรงมาก ๆ ผลตอบแทนก็จะยังน้อยกว่าการลงทุนตรงในหุ้น หรือดัชนีอ้างอิงค่ะ ลักษณะความเสี่ยงคือ ความเสี่ยงหลักของ DIVO คือความเสี่ยงจากการบริหาร เพราะผลตอบแทนทั้งหมดขึ้นอยู่กับฝีมือการคัดเลือกหุ้น และบริหาร options ของผู้จัดการกองทุน ในขณะที่ IDVO ก็จะมีความเสี่ยงนี้เช่นกัน แต่จะบวกความเสี่ยงจากตลาดต่างประเทศเพิ่มเข้ามาด้วยค่ะ เช่น ความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน และภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ และสุดท้ายคือค่าใช้จ่าย ทั้งสองกองทุนมีค่าธรรมเนียมที่สูงกว่า ETF แบบ Passive อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นต้นทุนที่เราต้องจ่าย เพื่อแลกกับการบริหารแบบ Active ค่ะ
เมื่อเราเข้าใจข้อดีและข้อควรระวังทั้งหมดแล้ว แล้ว DIVO และ IDVO ควรจะมีบทบาทอย่างไรในธีมการลงทุนของเรา สำหรับพอร์ตที่เน้นการเติบโตหรือ Growth Portfolio ทั้ง DIVO และ IDVO สามารถเข้ามาทำหน้าที่เป็นแหล่งเงินสดเชิงกลยุทธ์ได้ค่ะ คือเราสามารถใช้เงินปันผลรายเดือนที่ได้ไป DCA ซื้อหุ้นหรือ ETF เติบโตตัวอื่นต่อได้ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่ง หรือขายแกนหลักของพอร์ตออกมา สำหรับพอร์ตแบบสมดุลหรือ Balance Portfolio DIVO เหมาะที่จะเป็นตัวเสริมรายได้หลักค่ะ คือเป็นส่วน income ที่สำคัญของพอร์ต เพื่อสร้างรายได้รายเดือนที่สม่ำเสมอและมั่นคง ในขณะที่ IDVO จะทำหน้าที่เป็นตัวเสริมกระจายความเสี่ยง คือใช้ในสัดส่วนที่เล็กลงมา เพื่อลดความสัมพันธ์กับตลาดสหรัฐ และเพิ่มแหล่งที่มาของรายได้ค่ะ และสำหรับพอร์ตกระแสเงินสดหรือพอร์ตเกษียณ DIVO สามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องปันผลหลักได้เลยค่ะ เพราะสามารถสร้างรายได้รายเดือนที่สูงและสม่ำเสมอ จากหุ้นบลูชิพที่มีคุณภาพ ในขณะที่ IDVO ก็จะเป็นเครื่องปันผลทางเลือกที่ยอดเยี่ยม ที่จะช่วยกระจายความเสี่ยงของแหล่งรายได้ของเรา ไม่ให้พึ่งพาแค่เศรษฐกิจของสหรัฐเพียงอย่างเดียวค่ะ มาถึงบทสรุปสุดท้ายกันแล้วนะคะ DIVO คือเครื่องผลิตเงินสดคุณภาพสูงที่สมดุล เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการกระแสเงินสดรายเดือนที่สม่ำเสมอจากหุ้นบลูชิพ โดยที่ยังคงรักษาเงินต้นได้ดี และมีความผันผวนต่ำ ส่วน IDVO คือหน้าต่างสู่โลกกว้างสำหรับพอร์ตปันผล เหมาะสำหรับใช้เป็นส่วนเสริมเพื่อกระจายความเสี่ยง และสร้างแหล่งรายได้ใหม่จากตลาดนอกสหรัฐอเมริกาค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนในการสร้างพอร์ตที่แข็งแรงและเหมาะสมกับตัวเองนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์ ETF ปันผลคุณภาพ สอง สไตล์ในวันนี้ค่ะ หวังว่าข้อมูลที่นำมาเปรียบเทียบกันแบบละเอียดนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้เข้าใจความแตกต่าง และเลือก ETF ที่เหมาะสมกับเป้าหมายของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
และถ้าชื่นชอบวิดีโอแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่อง Dividend Play ลงทุนหุ้นสหรัฐ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้อีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ